ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงพื้นที่สัญจรเขตคลองเตยนะคะ ขอบคุณผู้ค้าตลาดลาวให้ความร่วมมือในการย้ายจุดขายของนะคะ พร้อมหาแนวทางเฟ้นหาอัตลักษณ์ตลาดปีนังส่งเสริมการค้าช่วยเหลือผู้ขายด้วยค่ะ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมด้วย นายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ลงพื้นที่สัญจรเขตคลองเตย โดยจุดแรกผู้ว่ากทมก็ได้ตรวจเยี่ยมที่สวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่า ถนนพระรามสาม ซึ่งเป็นหนึ่งในสวน สิบห้า นาที ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ด้วยการเดินทางภายใน สิบห้า นาที หรือประมาณ แปดร้อย เมตร ภายในสวนถูกพัฒนาให้มีพื้นที่ที่เป็นศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ สุขวิถีชุมชน ที่มีการปลูกต้นไม้ปลูกพืชสวนครัว และการจัดการขยะแบบครบวงจร จากนั้นได้เยี่ยมชุมชนในเขตคลองเตยทั้งชุมชนบริเวณท่าเรือ และชุมชนที่เป็นชุมชนค้าขายเก่า เช่นตลาดปีนัง ตลาดฮ่องกง ซึ่งก็มีความซบเซาค่อนข้างมาก เหมือนกับเศรษฐกิจเปลี่ยนไป คนมาซื้อของน้อยลงค่ะ ก็พยายามหาแนวทางช่วยเหลือ โดยให้เฟ้นหาอัตลักษณ์ตัวตนให้เจอ แล้วไปปรับในการค้าขาย เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องประชาชน จากนั้นทางคณะก็ได้เดินทางไปจุดที่สาม ก็คือตลาดริมคลองหัวลำโพง หรือว่าตลาดลาวถนนพระรามที่สี่ ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่ที่ต้องถูกจัดระเบียบหาบเร่แผงลอย คืนพื้นที่ทางเท้า โดยกำหนดให้กลุ่มผู้ค้าเคลื่อนย้ายทรัพย์สินและอุปกรณ์ทำการค้า ออกจากบริเวณตลาดภายในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้เป็นการขอคืนพื้นที่ทางเท้าหลังจากที่มีการผ่อนผันอนุญาตมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กว่า สิบเก้า ปี โดยจำนวนพ่อค้าแม่ค้าที่ถูกขอคืนพื้นที่มีทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด ราย โดยทางสำนักงานเขตคลองเตยเองก็ได้มีการพูดคุยเจรจาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทั้งหมดยินยอมนะคะที่จะไปจ่ายนะคะ แล้วก็ย้ายค่ะไปที่ตลาดคลองเตยสองด้วย ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยกล่าวว่าบริเวณตลาดริมคลองหัวลำโพงหรือว่าตลาดลาว มีการผ่อนผันให้ขายของบนทางเท้าต่อมาเนี่ยกทมก็ได้ยกเลิกจุดผ่อนผันดังกล่าว มีการพูดคุยกับผู้ค้าให้ย้ายออกอย่างโดยดี โดยจะเริ่มรื้อย้ายในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ค้าที่ให้ความร่วมมือด้วยนะคะ